ผมจะมาสอนวิธีการลง mod ในเกม Minecraft ครับ ตอนนี้ผมเลือก mod มาหนึ่ง mod แล้วมาเริ่มเลยครับปึ๊บ กดเข้าเกม Minecraft ตามปกติเลย อุ้ยอะไรเนี่ยแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว เริ่มต่อดีกว่าครับ เมื่อเราเลือก mod เสร็จปุ๊บเข้ามาใน Minecraft ปกติ กดนี่ กดนี่สร้างมาปกติครับ แต่จะไม่ปกติตรงที่ นี่ครับ ผมแป๊บเดียวมันต้องตรงนี้ก่อน ผมเลือกอันนี้ กดนี้ เราต้องมาดูครับมันเท่ากันหรือเปล่า เออ อยู่ไหนนะ นี่ครับ สองลบสอง โอเค เท่ากันหมด เรากดเกม กดตั้งชื่อแมปว่า บี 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 เออ แป๊บเดียวฮะ ปึ๊บ เข้าเล่น เข้าเล่นตามปกติเลยนะครับ ผมเกิดอยู่ในไบโออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่แต่รู้แค่ไบโอนี้มันไม่สวย เรามาดูอะไรครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลง อืม อ่า นี่ไงครับ เปลี่ยนแปลง creeper หลายหลากสีเลย มีลูก creeper ด้วยหวัดดีเจ้าลูก creeper วิแตก นี่ครับคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ปลูกเยอะๆเลยครับ เหมือน creeper กำลังฝึกซ้อมเล่นกีฬาครับ เขียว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 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากแค่นี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย่อลังการงาน ก็ขอให้ทุกคนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และลืมกด subscribe ด้วยนะครับ จบแบบอลังการงานสร้าง ไม่ตาย แตก เย่